เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่มีฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็อยู่กับรายการส่องสกิลอีกเช่นเคย แล้วก็ตัวละครที่เรานำมาในวันนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าครั้งนี้เป็นคลิกบ็อกซิ่งครับผมนะ ก็คือตัวของ Gundam Master Boxing Mode นั่นเองผม เป็น rank เอ เอส ด้วยนะ ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมว่าไม่ธรรมดานะ เพราะว่ามันมีอยู่ สองโหมดด้วยกัน นั่นก็คือโหมดที่ สอง เขาจะเป็นร่างซูเปอร์ไซยากรอสนั่นเอง <laughs> เออ ก็ถือว่าสวยงามครับผมนะ ที่สำคัญก็คือตัวนี้เนี่ยผมได้ทำการตกแต่งสีเรียบร้อยผมนะทำให้สีของตัวละครเนี่ย มันโดดเด่นขึ้น แล้วก็ลงเครื่องเงาไป หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับผม อ่า เป็นไง สวยงามจัดจัด มันเงาเลยนะเนี่ย เงางับเลย แต่ว่าเมื่อเป็น super mode เนี่ย สีพวกนี้ก็จะไม่มีความหมายนั่นเอง มาเรามาดูสกิลแล้วก็อาวุธของ Gundam Master Boxing Mode กันดีกว่านะว่ามันมีอะไร เริ่มจากสกิลหนึ่งผมนะก็เป็น Booster เอง ซึ่งอาวุธเอ่อซึ่งสกิลนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเรื่องของปริมาตร boost ผมนะ แล้วก็เพิ่มอัตราการ boost นั่นเอง ส่วนสกิลสองผมนะ เมื่อ พี ต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็จะเข้าสู่ร่างของ super mode นะผม หลังจากเข้าร่าง super mode เนี่ยเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็กับอัตราการ boost นะผมนะ ก็ถือว่าดี ในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยจะเป็น special เดี่ยวแบบเป้าเข้าฉากครับผม ก็ถือว่าเป็นท่าที่ดีผมนะ อ่า ในส่วนของอาวุธเนี่ย ในตัวนี้จะติดตั้งอาวุธประชิดทั้งหมดเลย เห็นไหม <laughs> เป็นรูปแบบของการโจมตีแบบต่อยทั้งหมดเลยผมนะ อ่า ทั้งสามรายการ แล้วก็ มาดูในส่วนของ status กันบ้างผมนะ ใน status เนี่ย พลังโจมตีถือว่าค่อนข้างสูงผมนะ แล้วก็ลงมาจะเป็นพลังป้องกันผม แต่ว่าที่โดดเด่นของตัวนี้เรื่องของความว่องไวจะโดดเด่นมากผมนะ เพราะว่าต้องใช้ในการเข้าไปชิดคู่ต่อสู้เอง ที่สำคัญก็คือถ้าเมื่อตายเนี่ยค่อนข้างรุนแรงผมนะ ให้มาเยอะเลยครับผม โอเค ทีนี้เราเรามาดูในส่วนของโหมดที่สองกันบ้างผมนะ โดยการกด R นั่นเอง ก็ในโหมดที่สองเนี่ยจะเป็น super mode นะผม เมื่อเข้าสู่ super mode เนี่ยอาวุธทุกอย่างยังคงเป็นระยะประชิดทั้งหมดเลย <laughs> คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ไม่มีปืนเลย ไม่สามารถที่จะต่อคู่ต่อสู้ได้เลย ในส่วนของ status เนี่ยจะโดดเด่นนะผมนะเรื่องของค่าว่องไว อ่า แล้วก็ ในส่วนของพลังโจมตีและป้องกันเนี่ยยังคงแบบว่าเพิ่มมานิดนึง อ่ะ ป้องกันเพิ่มมานิดนึงผมนะกับท่าไม้ตายนั่นเองผม มีสองอย่างแค่นั้นแหละ โอเค เรามาดูการออกอาวุธแล้วก็ movement ของ Gundam Master Boxing Mode กันดีกว่านะ ว่าอาการเนี่ยมันเป็นอย่างไร เริ่มจากการเดินนะผม อ่า ในการเดินของตัวละครตัวนี้ผมนะมันจะเป็นการเดินแบบพื้นผมไม่ลอยตัวนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เวลาเดินเนี่ยตัวละครเนี่ยมันจะมีความน่ารักอยู่นะเออเห็นไหม ว้าโอ้ footwork footwork โอเค ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนอาวุธกันบ้างผมนะ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่าทุกอย่างเหมือนเดิมผม อ่าทีนี้เรามาดูการ booster กันบ้างผมนะเริ่มจากการ boost ไปด้านหน้า อ่า boost ไปด้านหน้าผมต่อไปก็ boost ไปด้านหลัง อ่า เป็นไง ทีนี้ซ้ายขวาบ้างผมนะเริ่มจากด้านขวา อ่า ด้านซ้าย เออถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ในการ boost เนี่ยเอฟเฟกต์อะไรหรือท่าทางต่างค่อนข้างดีผมทีนี้หลายคนอาจจะบอกว่ามองไม่ค่อยชัด <laughs> ก็เปลี่ยนมุมกล้องด้านหน้าเลยละกันอ่า ทีนี้เริ่มจากการ boost ไปด้านหน้าผม อ่า เวลา boost ไปด้านหน้าเนี่ยตัวเขาจะลดการ์ดลงผมนะอ่าดูด้านหลัง ด้านหลังนี่เราเห็นว่าเขายกมือขึ้นมาแล้วก็เหมือนจะบล็อกศัตรูได้ผมนะ นี่เรามาดูซ้ายขวาบ้าง เริ่มจากด้านขวาก่อนละกัน อ่าด้านขวาประมาณนี้ผมนะในการ boost ด้านซ้าย อ่า อ่ะลักษณะ boost ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ผมนะทีนี้มาดูการออกอาวุธกันบ้างผมนะเริ่มจากอาวุธที่หนึ่ง melee mode ย่าโอ้โห การโจมตีนี่ประมาณห้าฮิตผมนะเริ่มจากการต่อยขวาแล้วก็เย็บซ้ายสองทีฮึบฮึบฮึบแล้วก็ตบขวาอีกทีนึงแล้วก็อัปเปอร์คัตซ้ายฮึบเออเป็นไง นี่คือการออกอาวุธผมแล้วก็ที่สังเกตก็คือพื้นเนี่ยมันไม่แตกเลยนะนี่จะเป็น damage pure ๆผมนะ ปุ๊บขวาเย็บซ้ายเอออัปเปอร์คัตเออสวยงาม ต่อไปก็อาวุธที่สองผมนะ เฮ้ย เอออันนี้นี่อันนี้นี่ damage เอ โอ อี ผมนะ แล้วก็ reload ค่อนข้างนานก็คือสังเกตก็คือเวลาเราต่อยเนี่ยมันจะมีการกระทุ้งท้องผมนะตีท้องให้ศัตรูเนี่ยมันอ่าก้มต่ำคางมันจะลงมาไงเออดูฮึบ เออถือว่าเป็นหมัด ชุดของผมนะหนึ่งสองนั่นเอง อ่ะทีนี้อาวุธที่สามกันบ้างผมนะ โอ้โหนี่มันหมัดเวียงควายผมนะซัดเข้าใบหน้าหนึ่งทีแบบว่าน่าจะกระอักเลยทีเดียวแล้วก็ อาวุธหนึ่ง สอง สามไออาวุธสองกับสามเนี่ยจะเป็น damage เอ โอ อี ผมนะพื้นมันแตกนั่นเองมาเราไปลองใช้กับศัตรูดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไร อาวุธที่หนึ่ง โอ้โห มันบางฉากไง เออไม่กี้มันบางฉากผมเลยบิดตัวออกมาผมนะ hit and away แล้วกันเอาใหม่อีกทีนึง เออก็ประมาณนี้ผมนะนี่คือการโจมตีปกติ ต่อไปก็อาวุธที่สอง โอ้ อาวุธที่สองมีเอฟเฟกต์เป็น boost down ผมนะศัตรูเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไม่ได้ผมนะเพราะ boost มันหมดนั่นเอง ไปอาวุธที่สามผมนะ ฟาดหนึ่งทีโอ้โห อาวุธที่สามเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะแล้วก็เวลาต่อยเนี่ยเหมือนมีอาการชะงักครับผม เอ๊บ มีท่าไม่ตายละแต่ว่าผมอยากดูอาวุธที่สามอีกรอบหนึ่ง นี่หาจังหวะก่อน โอเคมาละ มาพอให้โอ้มันแรงจัดๆเลยนะท่านี้ เป็นการหมัดเหวี่ยงที่รุนแรงมาก ดูท่าไม่ตายดิ
一撃必殺攻撃でお願いします。
นี่ โอ้ท่าไม่ตายนี่สวยจัดๆก็คืออันเนี้ย นี่คือทั้งหมดของในร่างนี้ผมนะในร่าง normal mode ของ Master ซึ่งถ้าเราจะเข้า super mode เนี่ยเราจะต้องไปเข้าที่โหมด Arena ผมนะเพราะงั้นเราต้องยัดเดี๋ยวเราจะลองใช้
あると。
super mode ของ Master ผมนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ต้องรอลุ้นอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีอาวุธโจมตีประชิด <laughs> ไอ้โจมตีระยะไกลอยู่ดิมันเข้ายากนะผมน่าจะเอา wing walk มา ผมลืมไงเออ <laughs> นั่นน่ะเหยื่อของเราอยู่ตรงนู้นคือกันดั้ม Double X เออใครไม่รู้จะเป็นเหยื่อ แน่แน่แน่มันรู้ว่าเราไม่มีอาวุธโจมตี <laughs> ไม่มีอาวุธโจมตีไกลมันเข้ายากนะจ๊ะเออ น่าจะเอา warp หรือเอาโอ้ย โอกาสมาแล้วผม เข้าหน้าหน้าอย่างนี้เลย เออ เอาว่า ไปเทโอสไตล์ด้วย โบเขาให้
性能が落ちています。
เฮ้ย
自分機体が
เออ มาสิวะ
まだこれでは。
มา ผมอยู่ในร่าง super mode น่าจะได้นะร่างนี้ นี่นี่เหยื่อของเรา เหยื่อของเราตรงนี้ super mode
自軍機体が撃墜されました。
เฮ้ย อีกหนึ่ง โอ้โห combo เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า ulti โอ้โห ulti พลาด
機体が撃敵軍を撃墜しました。
ไง โอ้โหมันไม่โอไม่ เอ โอ อี อ่ะ
敵軍を撃墜しました。
<laughs> มันไม่ โอ อี ผมนะเรา ulti สวนมาแล้ว
大丈夫。
อือ
このままでは
โอเค
危険です。
เดี๋ยวเราใช้ผมนะอันนี้คือการต่อยปกติ
敵軍を撃墜しました。
อ่านี่คือต่อยโลอ่ะ อันนี้ก็ combo
敵軍を撃墜しました。
เออ เหลือ ulti ผมนะ เฮ้ย เรียบร้อย
一撃必殺攻撃でお願いします。
อืม ย่า หมัดพายุ โอ้ยไม่สิบกันโบ อืมเรียบร้อยแตก
やった。
ไง มันเล่นยากนะตัวนี้ก็คือเล่นยากมากเพราะว่ามันไม่มีอะไร
お疲れ様
した。無事、帰ってきてくだ
คือถ้าโจมตีไกลมันไม่มีไงเออ โอเคผมนะก็จบแล้วนะสำหรับ Gundam Master Boxing Mode ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงเออ หลายคนก็อาจชื่นชอบผมนะว่าตัวละครตัวนี้นี่มันเป็นสายแบบ Boxing ของผมนะก็คือมวยนั่นเองก็เป็นตัวละคร rank เอ เอส ที่น่าสนใจหนึ่งตัวผมนะส่วนข้อเสียก็คืออ่ามันจะไม่มีอาวุธประเภทต่อผมในการต่อสู้หรือดูเชิงในช่วงแรกๆเนี่ยจะลำบากมาก <laughs> คืออันเนี้ยมันมีปืนพกนะแต่ว่ามันใช้ได้ก็คือต้องเป็น rank A หรือว่า เอ อาร์ มันจะมีให้ใช้ผมนะแต่ว่า เอ เอ ตัวเนี้ยมันจะเป็นเข้าสู่โหมด Boxing ก็คือมันจะใช้เกาะด้านไหล่เนี่ยมาเป็นนวมครับผมเพราะงั้น เวลาจะเข้าบวกศัตรูเนี่ยอาจจะต้องหาจังหวะไม่ก็ต้องแก้ทางด้วยการใช้ wing walk ของผมนะเออ by wing walk หรือว่า warp ของผม warp นี่ก็ต้องเสี่ยงเลยนะบางทีมันอาจจะว่าแบบว่า เอ่อ warp ไปที่อื่นหรือ warp ไปตรงหน้าศัตรูเนี่ยมันก็อืมมันลำบากหน่อยแหละหรือใครจะใช้เป็นแบบ boost down item โยนเนี่ยแล้วก็เข้าไปชิดก็น่าจะได้ผลอยู่ผมนะก็แล้วแต่ชอบแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากนะแฮก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามแล้วก็รับชมผมไว้เจอกันใหม่ในตัวละครตัวต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผมนะบ๊ายบายนั่นเอง ก็ตัวนี้มันมันมันดีนะแต่ว่ากันพาที่เขาออกมาเนี่ยมันมีน้อยมากนะสำหรับเจ้าตัวนี้เออ ไงซูเปอร์ไซย่ากรอสเออ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี